สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับการเจาะลึกแนวคิดการเทรดที่น่าสนใจค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อ่าเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของตลาดเลยก็ได้นะคะ ก็คือเรื่องสภาพคล่องหรือ liquidity ค่ะ โดยเฉพาะในมุมมองของ Inner Circle Trader หรือ ไอ ซี ที ที่เราได้ข้อมูลมานะคะ เขาว่ากันว่าสภาพคล่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เล่นรายใหญ่เขาจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย แล้วทำไมล่ะคะ การเข้าใจเรื่องนี้ถึงอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองกราฟไปได้เลยอ่ะมาลองแกะเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องสภาพคล่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อย่างที่บอกครับ มาจากแนวคิด ไอ ซี ที ที่มองว่าเอ่อตลาดมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ แบบตามใจตัวเองนะครับ แต่เหมือนมีผู้ดูแลสภาพคล่อง หรือ Market Maker คอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง ซึ่งวันนี้เราจะเน้นทำความเข้าใจตัวคอนเซปต์เรื่องสภาพคล่องตามเอกสารนี้เป็นหลักนะครับ ไม่ได้จะตัดสินว่า เอ้ย ถูกผิดยังไง แต่เพื่อให้เห็นภาพรวมของมุมมองนี้ก่อน เพราะการเข้าใจเรื่องนี้บางทีอาจจะทำให้เราเห็นเอ่อกลไกบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังราคาได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มตรงคำนิยามเลยได้ไหมคะ สภาพคล่องในความหมายของ ไอ ซี ที เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ คงไม่ใช่แค่ว่าซื้อขายง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นั้น คือในมุมมองนี้นะครับ มันลึกกว่านั้น เขาแบ่งผู้เล่นในตลาดเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลย กลุ่มแรกก็คือพวกธนาคารกลาง สถาบันใหญ่ ๆ กองทุน หรือพวกที่ใช้อัลกอริทึมเทรดนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เชื่อว่ามีพลังขับเคลื่อนราคา ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็คือ นักเทรดรายย่อย หรือ retail traders อย่างพวกเราๆท่านๆ นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วสองกลุ่มนี้มันมาเกี่ยวกับสภาพคล่องยังไงคะจำได้ว่าในเอกสารมีพูดถึงว่าแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายย่อยขาดทุน ตรงนี้เกี่ยวไหมคะ เหมือนเงินมันแค่ย้ายกระเป๋า
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดนี้บอกว่ากลุ่มแรกหรือ Market Makers เนี่ยเขาต้องการคำสั่งซื้อขายจากกลุ่มที่ สอง หรือรายย่อยเราเนี่ยแหละครับ เพื่อให้เขาเทรดได้ คือลองนึกภาพนะครับ ถ้าสถาบันอยากจะซื้อของเยอะๆ ถูกๆ เขาก็ต้องการคนขายให้ราคานั้นใช่ไหมครับ หรือถ้าเขาอยากจะขายแพงๆ ก็ต้องมีคนมารับซื้อต่อคำสั่งของรายย่อยพวกนี้เลยครับ คือสภาพคล่องที่เขาต้องการ
อ๋อ หมายความว่าเขากดซื้อขายเองตามใจชอบไม่ได้ ต้องมีอีกฝั่งมารับออเดอร์ด้วย
ตามแนวคิดนี้คือใช่เลยครับ และที่น่าสนใจคือวิธีที่เขาจะได้สภาพคล่องนั้นมา เอกสารบอกว่า Market Makers อาจจะพยายามแบบว่า ชี้นำการรับรู้ของเราเราๆท่านๆ เช่น สร้างภาพให้ดูเหมือนตลาดหมีมากๆ กระตุ้นให้เรากลัวแล้วรีบขาย หรือตั้ง stop loss ตามลงไป ทั้งที่จริง ๆ เขาอาจจะกำลังเอ่อแอบเก็บของอยู่เงียบๆก็ได้
โห เหมือนเล่นเกมจิตวิทยากันเลยนะคะ
หรือกลับกันครับทำให้ดูเหมือนโอ้โห ตลาดกระทิงมาแน่ ไล่ซื้อกันเร็ว เพื่อล่อให้เราเข้าไปซื้อ ในขณะที่เขาอาจจะหาจังหวะขายทำกำไรอยู่
แล้วจุดไหนล่ะคะที่รายย่อยมักจะไปวางออเดอร์หรือ stop loss กันเยอะๆ ที่ market makers จะเล็งเป็นพิเศษ
จุด stop loss นี่แหละครับ ตัวดีเลย ตามแนวคิดนี้นะครับ มันคือแหล่งสภาพคล่องชั้นเยี่ยม
พอราคาลงไปชน stop loss ของคนเปิด long ปุ๊บ ระบบมันก็จะส่งคำสั่งขายหรือ sell market ออกมาทันทีใช่ไหมครับ คำสั่งขายพวกนั้นแหละครับ กลายเป็นสภาพคล่องให้ Market Makers ที่อยากซื้อ สามารถเข้ามาเก็บได้ง่าย ๆ เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
กลับกัน stop loss ของฝั่ง short ถ้าโดนชน ก็กลายเป็นคำสั่งซื้อ หรือ buy market ให้ Market Makers ใช้ในการขายของ หรือเปิด short ต่อได้อีก
เหมือนเอาคำสั่งเราไปใช้ประโยชน์ต่อเลยนะคะ แล้วสภาพคล่องที่ว่าเนี่ยมันมีกี่แบบคะที่เราควรจะจับตาดูเป็นพิเศษ มีชื่อเรียกเฉพาะไหมคะ
มีครับ มีชื่อเรียกหลักๆ ที่เอกสารเขาเน้นเลยคือ หนึ่ง. Buy side liquidity หรือ B S L นะครับ อันนี้คือสภาพคล่องที่อยู่เหนือ high เก่าๆ หรือแนวต้านสำคัญ ลองนึกภาพตามนะครับ เหนือ high พวกนั้นมักจะมี stop loss ของคน short ดักอยู่ หรือมีพวก buy stop รอซื้อ breakout เต็มไปหมด พวกนี้รวมกันคือ B S L
ค่ะ B S L อยู่เหนือ High
สอง. Sell side liquidity ครับ หรือ S S L อันนี้ก็ตรงข้ามเลย คือสภาพคล่องที่อยู่ต่ำกว่า low เก่าๆ หรือแนวรับ ใต้ low เก่าๆ ก็มักจะมี stop loss ของคน long วางไว้ หรือมี sell stop รอขายตามน้ำอยู่ กลุ่มนี้ก็คือ S S L ครับ
อ๋อ B S L เหนือ High S S L ใต้ Low เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแหล่งรวม stops หรือพวก order รอนั่นเอง แล้วที่บางทีเห็นราคาทำ High หรือ Low เท่า ๆกันหลาย ๆ ครั้งล่ะคะ อันนั้นนับด้วยไหม
คำถามดีมากครับ อันนั้นเรียกว่า equal highs หรือ equal lows ครับ ตามแนวคิดนี้ พวกนี้ยิ่งน่าสนใจเลย เพราะการที่ราคามันไปย้ำๆที่เดิมแต่ไม่ผ่านเนี่ย มันยิ่งทำให้รายย่อยเชื่อมั่นในแนวรับแนวต้านนั้นมากขึ้นไปอีก ก็เลยไปวาง stop loss หรือ order รอซื้อขายตรงนั้นกันหนาแน่นเลย กลายเป็นแบบอืมแม่เหล็กชั้นดีเลยครับ ที่จะดึงราคาให้กลับมากวาดทีหลัง
อ๋อ ยิ่งย้ำ ยิ่งล่อเป้าว่างั้นเถอะนะคะ พอเห็นภาพ B S L S S L E Q H E Q L แล้วค่ะ แล้วที่ในเอกสารพูดถึง internal กับ external range liquidity ล่ะคะ อันนี้คืออะไรต่างกันยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นการแบ่งตามตำแหน่งเทียบกับกรอบราคาล่าสุดที่เราดูอยู่ external range liquidity คือสภาพคล่องที่อยู่นอกกรอบ high low ล่าสุด เช่น high low ของวันก่อนหน้า P D H L หรือของสัปดาห์ก่อนหน้า P W H L พวกนี้มักจะเป็นเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ราคามุ่งหน้าไปหาครับ
ค่ะ เป้าหมายนอกกรอบ
ส่วน internal range liquidity คือสภาพคล่องที่อยู่ข้างในกรอบราคานั้น พวกนี้อาจจะเป็นเอ่อช่องว่างราคาที่เรียกว่า fair value gaps หรือ F V G นะครับ หรือเป็นพวก order blocks หรือ volume imbalance ตามแนวคิดนี้ ราคาอาจจะย้อนกลับมาหา internal liquidity พวกนี้ก่อน เพื่อแบบเติมเต็ม หรือทดสอบอะไรบางอย่าง ก่อนจะวิ่งไปหา external liquidity ที่เป็นเป้าหมายจริง ๆ ต่อไป
โห มีหลายจุดให้ดูเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าตรงไหนสำคัญกว่ากัน อย่าง high เมื่อวานกับ high เมื่อ ห้า นาทีที่แล้ว มันคงไม่เท่ากัน
ถูกต้องเลยครับ เอกสารเขาแนะนำให้ดูตาม time frame หรือกรอบเวลาที่เราใช้นะครับ ยิ่ง time frame ใหญ่ สภาพคล่องที่ high หรือ low ของ time frame นั้น ก็ยิ่งมีความสำคัญมากตามไปด้วย เช่น high low ของกราฟ day หรือ week เนี่ย ถือเป็น major liquidity เลย คือสำคัญมาก ส่วน high low ในกราฟชั่วโมงหรือ สิบห้า นาที ก็อาจจะเป็น medium liquidity แล้วก็ high low ในกราฟเล็กๆ อย่าง ห้า นาที หนึ่ง นาทีก็เป็น minor liquidity ซึ่งพวกนี้มักจะโดนกวาดหลังจากที่ major หรือ medium โดนเคลียร์ไปแล้วครับ
โอเคค่ะ พอเข้าใจประเภทต่างๆ แล้วคำถามสำคัญเลยค่ะทำไมราคาต้องวิ่งไปหาแหล่งสภาพคล่องพวกนี้ด้วยล่ะคะทำไม B S L หรือ S S L มันถึงเป็นเหมือนแม่เหล็กดูดราคาเข้าไป
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย เอกสารอธิบายด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่า draw on liquidity หรือ D O L คือมันเหมือนกับว่าราคาถูกดึงดูด หรือถูกคาดการณ์ว่าจะวิ่งไปหาเป้าหมายสภาพคล่องถัดไปเสมอ ไม่ว่าจะเป็น B S L S S L หรือแม้แต่ internal liquidity อย่าง F V G ที่ยังไม่ได้ทดสอบ เหมือนเป็นจุดหมายที่เอ่อ algorithm หรือ market makers เขาเล็งไว้นะครับ การที่เราพอจะมองออกว่า D O L หรือเป้าหมายถัดไปน่าจะอยู่ตรงไหน มันจะช่วยให้เรากำหนดทิศทางหรือ bias ของตลาดได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยหาจุดเข้าออกที่มีเหตุผลมากขึ้นด้วยครับ
แล้วการหา D O L หรือเป้าหมายสภาพคล่องเนี่ยค่ะ เอาไปใช้เทรดจริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่นคนเทรดรายวันหรือ day trader นะครับ อาจจะมอง high low ของวันก่อนหน้า P D H L เป็น external liquidity ที่น่าจะเป็น D O L หลักของวันนั้น หรืออาจจะเป็น high low ของสัปดาห์ก่อนหน้า P W H L ถ้าตลาดยังวิ่งไปไม่ถึง การที่ราคามันวิ่ง เช่น วิ่งลงไปกวาด S S L ใต้ low เดิม แล้วก็กลับตัวขึ้นมา โดยมีเป้าหมายต่อไปคือ B S L เหนือ high เดิม หรืออาจจะแวะหา F V G ที่เป็น internal liquidity ก่อน แล้วค่อยไปต่อหา B S L ที่เป็น external liquidity เนี่ยครับ คือกลไก D O L ที่ว่า การระบุ D O L ได้มันก็ช่วยให้เราตั้งเป้าทำกำไร หรือ take profit ได้สมเหตุสมผลขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตรงนี้เองที่เอกสารพูดถึงเรื่องที่แบบตื่นเต้นขึ้นไปอีก คือการล่าสภาพคล่องหรือ stop hunts ที่บอกว่า market makers จงใจดันราคาไปชน stop loss เรา อันนี้มันทำงานยังไงล่ะคะ ขยายความนิดนึงค่ะ
ครับ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์หลักของ I C T เลยครับ เรียกว่า stop hunt หรือบางทีก็เรียกว่า turtle soup มันคือปรากฏการณ์ที่ เอ่อราคาพุ่งทะลุ high เดิม เพื่อไปหา B S L หรือทะลุ low เดิมไปหา S S L ไปนิดเดียวเองนะครับ เหมือนจะ break out แล้ว แต่แล้วก็กลับตัวแรงเลย หักหัวลงถ้าทะลุ high หรือดีดขึ้นถ้าทะลุ low อย่างรวดเร็ว จุดประสงค์ตามแนวคิดนี้ก็คือไปเกี่ยวเอา stop loss ที่วางๆกันไว้ตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ใช้สภาพคล่องที่ได้จากการชน stop loss เช่นออเดอร์ขายจาก stop ของคน long ในการเข้าเทรดสวนทาง หรือเป็นเชื้อเพลิงให้ราคาวิ่งไปอีกทางหนึ่งเลย
อ๋อ เหมือนหลอกว่าจะเบรกแล้วก็กิน stop เราไป แล้วมีรูปแบบอื่นของการล่าแบบนี้อีกไหมคะ
มีอีกอันที่คล้ายๆกันแล้วก็พูดถึงบ่อยครับ คือ Judas Swing อันนี้มักจะเกิดช่วงเปิดตลาดสำคัญสำคัญอย่าง London Open หรือ New York Open นะครับ มันจะเป็นการเคลื่อนไหวหลอกในช่วงแรก คือราคามักจะวิ่งไปทางตรงข้าม กับทางที่คาดว่าจะไปจริง ๆ ในวันนั้น เพื่อไปกวาดสภาพคล่องเหนือ High หรือใต้ Low ของช่วงก่อนหน้า เช่น High Low ของเอเชีย พอกวาดเสร็จแล้ว ราคาถึงจะวิ่งไปในทิศทางจริงของวันนั้นครับ อันนี้มันจะเชื่อมกับแนวคิด Power of Three ที่ว่าตลาดมีช่วง accumulation สะสม manipulation หลอกล่าแบบ Judas Swing แล้วก็ distribution วิ่งจริงนะครับ
โห ฟังดูมีแผนซับซ้อนนะคะ แต่คำถามคือ ทุก High หรือ Low เก่าจะต้องโดน Stop Hunt หรือ Judas Swing ตลอดเลยหรือเปล่าคะ หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนน่าจะโดน
ไม่จำเป็นเสมอไปครับ อันนี้สำคัญมาก เอกสารเขาเน้นว่าต้องเป็นระดับราคาที่มีนัยยะสำคัญ หรือ significant levels เท่านั้นนะครับ คือต้องเป็น high หรือ low ที่มันชัดเจน คนเห็นเยอะๆ แล้วก็คาดว่าจะมี stop loss หรือ order รออยู่ตรงนั้นมากพอที่ market makers จะสนใจนะครับ ไม่ใช่ทุกหย่อมทุกเนินจะโดนล่าหมด ต้องดูบริบทอื่นๆ ประกอบด้วยครับ เช่น โครงสร้างตลาดรวม หรือ time frame ใหญ่
เข้าใจค่ะ ต้องดูความสำคัญของแนวนั้นๆ ด้วย แล้วแนวคิดเรื่องสภาพคล่อง การล่าพวกนี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพตลาดหรือ Market Efficiency ที่เคยได้ยินไหมคะ
เชื่อมกันอย่างน่าสนใจเลยครับ เอกสารเขาพูดถึง Market Efficiency Paradigm คือมองว่าตลาดมันไม่ได้มีประสิทธิภาพสมบูรณ์ตลอดเวลา มันมักจะมีช่องว่างหรือความไร้ประสิทธิภาพ inefficiencies เกิดขึ้น ตัวอย่างชัดๆ เลยก็คือบริเวณที่เรียกว่า fair value gaps หรือ F V G ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ หรือบางทีก็เรียก liquidity voids พวกนี้คือช่วงราคาที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆ แรงๆ ไปทางเดียว จนทิ้งให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างออเดอร์ซื้อกับขายในโซนนั้น
ค่ะ แล้ว เอฟ วี จี หรือช่องว่างพวกเนี้ยมันเกี่ยวกับสภาพคล่องยังไงคะ
เอฟ วี จี พวกนี้ก็ถือเป็น internal liquidity ประเภทหนึ่งเหมือนกันครับ ตามแนวคิดนี้ ราคาจะมีความโน้มเอียงที่จะถูกดึงดูดกลับมาที่ เอฟ วี จี พวกนี้ทีหลัง เพื่อเติมเต็มหรือ rebalance ให้มันสมดุลมากขึ้น ดังนั้น F V G ก็สามารถทำหน้าที่เป็น draw on liquidity หรือ D O L ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเป็นเป้าหมายระหว่างทาง ก่อนที่ราคาจะวิ่งไปถึง external liquidity อย่าง B S L หรือ S S L ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่อง institutional order flow หรือ I O F ซึ่งพยายามจะตามรอยเงินทุนสถาบัน แนวคิดนี้เชื่อว่าสถาบันเนี่ยเขามักจะขับเคลื่อนราคาจากสภาพคล่องฝั่งหนึ่ง ไปยังสภาพคล่องอีกฝั่งหนึ่ง เช่น พอราคาลงไปกวาด sell side liquidity S S L เสร็จ สถาบันอาจจะใช้ sell orders พวกนั้นแหละในการเข้า long แล้วก็ตั้งเป้าดันราคาขึ้นไปหา buy side liquidity B S L ข้างบนนู้น หรือกลับกันครับ คือพยายามจะคิดเหมือนสถาบันนะครับ มองหาจังหวะ long ตอนรายย่อยเทขาย เช่นตอน stop hunt ที่ S S L แล้วก็หาจังหวะ short ตอนรายย่อยไล่ซื้อ เช่นตอน stop hunt ที่ B S L โดยมีสมมุติฐานว่าราคามันจะวิ่งไปหาสภาพคล่องฝั่งตรงข้ามเสมอ
โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็มีตรรกะที่น่าสนใจนะคะ สรุปแล้วการพยายามทำความเข้าใจว่าสภาพคล่องมันน่าจะอยู่ตรงไหน แล้วราคาอาจจะถูกดึงไปทางไหนเนี่ย ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของการวางแผนเทรดตามแนวคิดนี้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การเอาไปปรับใช้นี่ก็มีหลายวิธีเลยครับ อย่างที่เอกสารแนะนำก็เช่น ใช้ B S L หรือ S S L เป็นเป้าหมาย Take Profit เวลาเราเข้าเทรดตาม bias ที่เรามองไว้
ค่ะ ตั้งเป้าหมาย
หรือใช้ตอนเกิด Stop Hunt หรือ Judas Swing เป็นสัญญาณหรือจังหวะเข้าเทรด โดยเฉพาะถ้ายิ่งเกิดพร้อมกับ Market Structure Shift หรือ M S S ใน Time Frame เล็ก ๆ มันก็จะช่วยยืนยันการกลับตัวหลังกวาดสภาพคล่องได้ดีขึ้น
อ๋อ ใช้เป็นสัญญาณเข้าได้ด้วย
ใช่ครับ หรือใช้ internal liquidity อย่าง F V G หรือ order blocks เป็นจุดรอเข้าเทรด เมื่อเราคาดว่าราคามันจะย่อกลับมาทดสอบโซนพวกนี้ ก่อนจะวิ่งต่อไปหา external liquidity ที่เป็น D O L หลัก บางทีก็อาจจะใช้เครื่องมือเสริมอย่าง S M T divergence นะครับ คือเปรียบเทียบราคาของสินทรัพย์ที่มันควรจะวิ่งตามกัน เช่น ดัชนี E S กับ N Q หรือคู่เงิน Euro U S D กับ G B P U S D เพื่อช่วยยืนยันว่าการทะลุ High Low ที่จุดสภาพคล่องสำคัญสำคัญเนี่ย มันเป็นแค่ stop hunt นะ ไม่ใช่ break จริง
ฟังดูเป็นระบบมีเครื่องมือให้ใช้เยอะเลยค่ะ แต่แน่นอนการเทรดก็มีความเสี่ยง เอกสารมีคำเตือนอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
มีครับ และสำคัญมาก ๆ ด้วยครับ คือเอกสารเขาจะเน้นย้ำตลอดเลยครับ เรื่องการฝึกฝนในบัญชี demo ก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพื่อที่เราเข้าใจกลไก เห็นพฤติกรรมราคาจริง ๆ โดยที่ยังไม่ต้องเอาเงินจริงไปเสี่ยงนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือวินัยครับ ต้องมีแผนการเทรดที่ชัดเจน แล้วก็ทำตามแผนนั้นอย่างเคร่งครัดเลย คือห้ามเทรดตามอารมณ์เด็ดขาด เพราะต่อให้เข้าใจทฤษฎีดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีวินัยตอนเทรดจริง มันก็ยังขาดทุนได้อยู่ดีครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องสภาพคล่องผ่านมุมมอง ไอ ซี ที กันไปพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งมองว่ามันคือเชื้อเพลิงขับเคลื่อนตลาดที่ Market Maker ใช้เป็นเครื่องมือ เราได้เห็นความแตกต่างระหว่าง มุมมองรายย่อยกับสถาบัน ประเภทของสภาพคล่องต่างๆ ทั้ง B S L S S L E Q H L หรือ Internal External Liquidity รวมถึงกลไกที่น่าสนใจอย่าง Stop Hunt แล้วก็ Judas Swing ด้วย แล้วทั้งหมดนี้มันให้อะไรกับเรา คือการเข้าใจเรื่องสภาพคล่องตามแนวคิดนี้ อาจจะช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ขึ้น เห็นเรื่องราวหรือ narrative ที่ตลาดกำลังบอกเราอยู่ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจเทรดที่แบบคมขึ้นโดยอิงจากร่องรอยที่ผู้เล่นรายใหญ่เขาทิ้งไว้นั่นเองค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกมุมมองในการวิเคราะห์ตลาดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากให้ลองไปสังเกตกันดูนะครับ คือครั้งต่อไปที่เปิดกราฟดูลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ก่อนที่ราคาจะเกิดการเคลื่อนไหวใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าขึ้นหรือลงนะ มันมีการแวะไปเก็บกวาดสภาพคล่องที่ไหนก่อนหรือเปล่า เช่น อาจจะแค่ไปแตะแตะ high low เดิม หรือวิ่งเข้าไปใน F V G ที่ค้างอยู่ แล้วไอ้รูปแบบการเก็บกวาดก่อนจะวิ่งจริงแบบนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยแค่ไหนในสินทรัพย์หรือ time frame ที่เราสนใจ การลองเฝ้าสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้ อาจจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับการวิเคราะห์ของเราได้ครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการร่วมสำรวจเรื่องสภาพคล่องในเชิงลึกวันนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายแนวคิดใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ